เสิร์ฟภาระทางใจ วิน เวคิน เสิร์ฟซิงเกิล ภาระทางใจ เพลงรักไม่สมหวังได้ดาราสาว เป้ย ปานวาด เล่น MV ปลดปล่อยความรู้สึก วิน เวคิน หรือเวคิน สิมวรา ทานยาทอรุ่นที่ 3 ของยามแก้ไอตราตะขาบ 5 ตัวส่งซิงเกิลภาระทางใจ เพลงรักที่ไม่สมหวังสุดเศร้าที่ไม่มีทางออก โดยเพลงนี้วินถ่ายทอดอารมณ์เพลงนี้ได้สมบูรณ์แบบจากการฝึกฝนของครู ดิวอรุณพงษ์ได้โปรดิวเซอร์และนักแต่งเพลงชื่อดัง แม็กซ์ สรัน ผู้อยู่เบื้องหลังศิลปินดังมากมายอย่างเบิร์ดธงชัย นิวจิ๋ว นนทนนท์ เจฟแซเทอร์และอื่นๆ มาทำเพลงให้ ในส่วน MV ได้ดาราสาว เป้ย ปานวาด มาร่วมปลดปล่อยความรู้สึกให้เพลงออกมาได้สมบูรณ์แบบมากขึ้น วิน เผยว่ารู้สึกดีใจรอมานานจริงๆ 2-3 ปีผมร้อง cover มาตลอดจนคิดว่าน่าจะถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วกับความฝันของผมได้ฟังเพลงนี้ครั้งแรกตื่นเต้นผมชื่นชอบผลงานพี่แม็กอยู่แล้ว พอได้มาร่วมงานก็ปลื้มมาก และพอเพลงเสร็จคิดถึงพี่เป้ยคนแรกเลยติดต่อไปครั้งแรกพี่เป้ยก็รับเล่นเลย วันถ่าย MV ผมตื่นเต้นเก็บอาการไม่อยู่พี่เป้ยบอกชอบมาก และพูดว่าฟังไม่เคยจบเพราะร้องไห้เลยพี่เป้ยอาจอินโมเมนต์ในเพลงนี้มากด้วยต้องขอบคุณพี่เป้ยมากอยากฝากให้แฟนๆเปิดใจลองฟังเพลงนี้ดูนะครับ นักร้องหนุ่มทิ้งท้าย